สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Grow a Garden Free กัน วันนี้ผมจะมาทำ challenge กับเพื่อนผมที่ชื่อว่า ปาย หวัดดีไอ้ปายกาย หวัดดี ทำไมไม่พูดล่ะ
ไม่
วันนี้เราจะมาทำ challenge กันใช่ไหม
ใช่
ไหนโชว์แรคคูนให้คนดูซูสิ
ผมไม่ใช่ เนี่ยค่ะ
อันนี้คือของจริงนะครับ ใช้งานได้จริงไม่ใช่ของ dupe
ช่วยดูครูช่วยดูครู ช่วยนะขอ
เป็นของจริงๆ ผมจะมาเล่น challenge กับเพื่อน ถ้าผมหาเพื่อนเจอ ผมจะได้แรคคูนตัวนี้ใช่ไหม
เอาตูดไปเลยนะคะ
ไม่นะครับผมมี บรน้ำเราจะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปแอบนะครับ ไปแอบเลย แอบเนียนที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมจะนับ 30 วินะครับ 1 2 3
กูค้าง
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
ทำไม
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หาเราน้อยกว่า เราไปหากันดีกว่าครับ แต่ผมมีอะไรจะโชว์นี่ครับ แก๊งของ Forsaken มิเชลสกี้ เอนจิเนียร์วันเอกควาย ทูไทม์ นี่คือสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของผมนะครับ เราไปหากันเลยครับ เริ่มจากสวนเพื่อนกันเลย หวังว่ามันจะไม่เอากล้วยมาเสียบผมนะครับ มันอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยอ่ะ ว้าว ผมหามันไม่เจอจริงๆนะครับ ผมจะไปดูตรง cave shop นะครับ ของปลอมมันจะมี cave shop นะคะ ของจริงอาจจะมี เราจะลงไปดูนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ อะไรด่ะครับ ผมเจอแล้วโป้ง กลับไปที่ฟาร์มเลย กด garden เลยทำได้ไงวะเนี่ย กด garden เลย
กูโดนลิฟต์
เอาและคูณมาให้ผมเลย
แป๊บนึง
ไม่ได้ เอามา
แพ้
ทุกคนผมโดนเกลียน เอามาเลย ประจานประจาน เอาแลคคูนกูคืนมา เอาแลคคูนกูคืนมา เอาแลคคูนผมคืนมาเลย
แพ้
เอามาเลย
เอา
ไอ้เหี้ยแลคคูนกูไอ้สัตว์เอาไปใส่ส่วนมึงหาเพาะ ผมได้แล้ว
เดี๋ยว
นี่
ก่อนไป
ผมจะมาบอกความสามารถของแรคคูนนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ในสวนก่อน ผมแนะนำถ้าเกิดคุณไม่มีกะปิปลาร่า ผมแนะนำมี
มึงจะต้องคลิปนะ
ไอ แมลงสีขาว2 ตัว นกฮูก
แต่
ประมาณ1 2 3 3 ตัวนะครับ แล้วก็แรคคูน2 ตัวกับราชินีผึ้งตัวหนึ่ง ความสามารถของแรคคูนทุกๆ15 นาทีจะไปขโมยผลฝั่งตรงข้ามเป็นการก๊อปผลนะครับ ใช่ไหมน้องแรคคูน
ไม่
น้องราชินีผึ้งแล้วก็ต้นอันนี้นะครับ
อีชนีพึ่ง
ผมจะเด่นมาให้ดูนะครับ28 กิโลปูด อันใหญ่มาก ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยว
ผมจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ bye bye ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานาน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Skibidi Toilet ด้วยนะครับ บ๊ายบาย